สวัสดีครับ ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมามีเรื่องใหญ่ในวงการท่องเที่ยวอาเซียนที่ฟิลิปปินส์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ งาน ASEAN Tourism Forum หรือ ATF ที่จัดกันทุกปี
ครับ ซึ่งปกติก็เป็นงานประชุมใหญ่ แต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยมีม้ามืดตัวจริง
สปปลาวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือสปปลาวกวาดรางวัลมาตรฐานการท่องเที่ยวไปเรียบแบบน่าจับตามองมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเบื้องหลังความสำเร็จนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของลาวบ้าง
ค่ะ คือถ้ามองเผินๆ การได้รางวัลก็ดูเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเรามาแกะดูไส้ในของรางวัลที่ลาวได้ปีนี้นะคะ มันน่าสนใจมากจริง
น่าสนใจยังไงครับ
ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่รางวัลชมเชยค่ะ แต่มันคือการประกาศทิศทางที่ชัดเจนมาก รางวัลที่ได้มาส่วนใหญ่มันไปในทางเดียวกันหมดเลย คือเรื่องความยั่งยืนกับการท่องเที่ยวคุณภาพสูง
อ๋อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดโลกกำลังมองหาพอดีเลย
ใช่เลยค่ะกำลังเป็นที่ต้องการเลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากรางวัลที่เหมือนเป็นพื้นฐานที่สุดก่อนละกัน รางวัลที่บอกว่า บ้านเราสะอาดนะ ปลอดภัย น่าอยู่
หมวดโรงแรมสีเขียวกับเมืองท่องเที่ยวสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งรอบนี้ลาวทำได้ดีมากเลยนะ
ค่ะสองหมวดนี้มันเป็นด่านแรกเลยนะ เป็น a must have สำหรับการท่องเที่ยวสมัยใหม่เลย
เป็นสิ่งที่ต้องมี
ใช่ค่ะ ถ้าโรงแรมไม่สะอาด เมืองไม่เป็นระเบียบ นักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงๆเขาก็ไม่อยากมาแล้ว การที่เราคว้ามาตรฐานโรงแรมสีเขียวมาได้ถึง 5 แห่งทั้งในเวียงจันทร์และหลวงพระบาง มันบอกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่เริ่มขยับตัวกันอย่างจริงจังแล้วค่ะ
ในลิสต์ 5 โรงแรมนี้ก็มีชื่อที่คุ้นเคยกันดีอย่าง The Grand หลวงพระบาง
ที่อยู่ริมน้ำโขงเลย
ใช่ครับ อันนั้นเด่นเรื่องพื้นที่สีเขียวมาก หรือแบรนด์อินเตอร์อย่างโรงแรมอารีเวียงจันทร์แต่ที่ผมว่าน่าสนใจคือ มีชื่อของโรงแรมยูหลวงพระบางติดมาด้วย
อืม
ซึ่งเป็นโรงแรมบูติกที่ขนาดเล็กกว่า แสดงว่ามาตรฐานนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่โรงแรมเชนใหญ่ ๆ ที่มีทุนหนาอย่างเดียวแล้ว
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องความยั่งยืน มันเริ่มแทรกซึมไปในทุกระดับของผู้ประกอบการแล้ว ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ แต่ทำเพราะเห็นประโยชน์จริง
ครับ แล้วรางวัลเมืองสะอาดล่ะครับ
ๆ ส่วนรางวัลเมืองสะอาด 4 เมืองที่ได้มา ทั้งหลวงพระบางที่เป็นแชมป์เก่า ปากเซ ศูนย์กลางตอนใต้ ไกสอนพรหมวิหารเมืองเศรษฐกิจสำคัญ และโดยเฉพาะเมืองเวียงไซในแขวงหัวพัน อันนี้เหนือความคาดหมายนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เวียงไซนี่คือ เมืองแห่งถ้ำประวัติศาสตร์สมัยสงครามใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
การที่เมืองแบบนี้ได้รางวัลเมืองสะอาดมันบอกอะไรเราครับ
มันบอกว่าลาวกำลังส่งสัญญาณว่า ไม่ว่าเมืองนั้นจะมีจุดขายเป็นอะไร จะเป็นเมืองมรดกโลก เมืองเศรษฐกิจ หรือเมืองประวัติศาสตร์ที่สมบุกสมบัน ทุกที่ต้องมีมาตรฐานความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นพื้นฐานเดียวกันหมด
อ๋อ เหมือนการยกมาตรฐานทั้งประเทศเลย
สร้างฐานรากของบ้านที่แข็งแรงมากๆ มันสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวตั้งแต่ยังไม่กดจองตั๋วด้วยซ้ำ
มันไม่ใช่แค่ป้ายสวยๆ แต่เป็นเหมือนตราประทับรับประกันคุณภาพ
ถูกต้องค่ะ
แต่มันไม่ใช่แค่การเชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนนะ
ใช่ มันเป็นมากกว่านั้นเยอะ การเน้นย้ำเรื่องมาตรฐานพวกเนี้ย มันคือการคัดกรองนักท่องเที่ยวไปในตัวด้วยเหมือนกัน
คัดกรองยังไงครับ
ก็เป็นการส่งสัญญาณแบบนุ่มๆ ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าที่นักท่องเที่ยวสายประหยัดที่มาแล้วไป แต่เรากำลังมองหานักท่องเที่ยวที่ยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อคุณภาพและประสบการณ์ที่ดี ซึ่งนี่เป็นแค่ฐานรากนะคะ สิ่งที่ลาวกำลังจะสร้างบนฐานรากนี้ มันทะเยอทะยานกว่านั้นเยอะมาก
โอเค พอพูดว่าทะเยอทะยาน ผมนึกถึงรางวัลหมวดถัดไปเลย นี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าตื่นเต้นขึ้นเยอะมาก
อืม
เพราะมันแสดงให้เห็นว่าลาวไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่ที่พักผ่อนหย่อนใจอีกต่อไป แต่กำลังจะกระโดดเข้าไปเล่นในตลาดที่ใหญ่ขึ้นเยอะ นั่นคือตลาด MICE หรือ MICE
รางวัลมาตรฐานสถานที่จัดงานอาเซียน หรือ ASEAN MICE Venue Standard
ใช่ครับ
MICE ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับการจัดประชุม สัมมนา แสดงสินค้าหรืออีเวนต์ใหญ่ ๆ ซึ่งเป็นตลาดที่เม็ดเงินสะพัดมหาศาลเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวชี้วัดศักยภาพของเมืองในระดับนานาชาติด้วย
และปีนี้ลาวกวาดรางวัลด้านนี้ไปถึง 10 รางวัล คือตอนแรกที่ผมเห็นตัวเลขเนี่ย ผมต้องกลับไปเช็คซ้ำเลยนะ
<laughs> หัวเราะเบาๆ
10 รางวัลเลย
10 รางวัลนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ
สำหรับประเทศที่ภาพลักษณ์เดิมคือความสงบ slow life แบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ คือสถานที่จัดประชุม 5 แห่ง กับสถานที่จัดอีเวนต์อีก 5 แห่ง
ค่ะ
ส่วนใหญ่อยู่ในเวียงจันทน์กับหลวงพระบาง ซึ่งก็พอเข้าใจได้ มีทั้งโรงแรม 5 ดาว ศูนย์การค้าใหญ่ แต่มีชื่อหนึ่งที่ผมเห็นแล้วต้องขยี้ตาเลย
ชื่อไหนคะ
หอประชุมแขวงอัตตปือ
ครับ
ได้รางวัลมาตรฐานสถานที่จัดประชุมระดับอาเซียน
ใช่ค่ะ อัตตปือ
เอาจริง ๆ นะครับ คืออัตตปือเป็นแขวงที่อยู่ใต้สุดของประเทศเลยนะ ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวหลักด้วยซ้ำ การที่หอประชุมที่นั่นได้มาตรฐานระดับอาเซียนนี่มันเป็นความทะเยอทะยานที่สมจริงแค่ไหน หรือเป็นแค่การทำเพื่อภาพลักษณ์ทางการเมืองเฉยๆ ว่าเรากระจายความเจริญแล้วนะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบก็น่าทึ่งมาก ถ้าเรามองเรื่องนี้เดี่ยวๆ มันอาจจะดูแปลก
ครับ
แต่ถ้าเราเอามันไปวางคู่กับเมกะโปรเจกต์อย่างทางรถไฟลาวจีน ภาพมันจะชัดขึ้นทันทีเลยค่ะ
อ๋อ ทางรถไฟ
สิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่แค่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบแข็ง หรือ hard infrastructure อย่างรางรถไฟหรือถนน แต่เขากำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบอ่อน หรือ soft infrastructure ไปพร้อม ๆ กันด้วย
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่า soft infrastructure ในที่นี้มันคืออะไร
มันคือการสร้างมาตรฐานและการยอมรับในระดับนานาชาติค่ะ ลองคิดภาพตามนะคะ รถไฟความเร็วสูงวิ่งจากจีน ผ่านมาถึงเวียงจันทน์แล้วก็มีแผนจะต่อไปยังกัมพูชาและไทยในอนาคตค่ะ
ครับ
ตลอดเส้นทางนี้มันคือระเบียงเศรษฐกิจใหม่ของภูมิภาค มันจะไม่ได้มีแค่การขนส่งสินค้า แต่มันจะมีการลงทุน การตั้งบริษัท การประชุมทางธุรกิจตามมาอีกมหาศาล
อืม
การที่เราเร่งยกระดับสถานที่จัดประชุมในแขวงต่างๆ ที่อยู่ในแนวเส้นทางหรือเป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างอัตตปือ ให้ได้มาตรฐานอาเซียน มันคือการเตรียมสถานีหรือจุดลงจอดที่พร้อมใช้งานไว้รอนักลงทุนและนักธุรกิจจากจีนและอาเซียนเลย
อ๋อ เข้าใจละ คือไม่ได้รอให้ธุรกิจเข้ามาแล้วค่อยสร้าง แต่สร้างมาตรฐานรอไว้เลย
ถูกต้องค่ะ
เพื่อบอกว่าเราพร้อมแล้วนะ คุณมาจัดประชุมที่นี่ได้เลย เรามีสถานที่ที่ได้การรับรองระดับสากลรออยู่
ใช่เลยค่ะ มันคือยุทธศาสตร์ที่มองการไกลมาก เขาไม่ได้สร้างแค่ทางรถไฟ แต่กำลังสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจทั้งหมดขึ้นมารองรับ
โห
รางวัลไม้10รางวัลนี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยว แต่มันเป็นสัญญาณทางภูมิรัฐศาสตร์และการลงทุนที่ชัดเจนมาก ว่าลาวกำลังจะเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จาก landlocked country
ประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล
ไปสู่ land link country หรือประเทศที่เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาคอย่างแท้จริง
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วภาพมันใหญ่ขึ้นเยอะเลย จากแค่รางวัลสวยๆ กลายเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญในการวางยุทธศาสตร์ชาติเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราเห็นภาพฐานรากที่แข็งแกร่งแล้ว เห็นภาคตึกสูงรับฟ้าแห่งความทะเยอทะยานแล้ว คำถามคือ แล้วจิตวิญญาณหรือหัวใจของการพัฒนาครั้งนี้มันคืออะไร ซึ่งผมว่ามันซ่อนอยู่ในรางวัลหมวดสุดท้ายนี่แหละครับ
รางวัลการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอาเซียน หรือ ASTA
ใช่เลยครับ ASEAN Sustainable Tourism Award
รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ได้มายากที่สุดเลยนะคะ เพราะเกณฑ์การตัดสินมันลึกซึ้งมาก มันไม่ได้ดูแค่ว่าคุณจัดการขยะดีไหม หรือประหยัดพลังงานหรือเปล่า
อืม
แต่มันจะเจาะไปถึงว่าการท่องเที่ยวนั้นมันช่วยรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นได้จริงไหม ชุมชนได้ประโยชน์โดยตรงหรือเปล่า ไม่ใช่แค่นายทุน แล้วมันสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างและมีความหมายให้นักท่องเที่ยวได้แค่ไหน
ซึ่งปีนี้ลาวได้มา 2 รางวัล ที่ผมว่ามันเหมือนเป็นภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของยุทธศาสตร์เขาเลย เพราะมันเป็นตัวแทนของ 2 พื้นที่ที่แตกต่างกันสุดขั้ว
ค่ะ
แห่งแรกคือตัวแทนฝั่งในเมือง หรือ Urban นั่นคือหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง
ที่นี่คืออดีตพระราชวังเก่า ซึ่งการบริหารจัดการสถานที่ทางประวัติศาสตร์แบบนี้ ให้ดีเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะ
ใช่เลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่ชนะใจกรรมการ ไม่ใช่แค่ความสวยงามของสถาปัตยกรรม แต่คือการจัดการยุคใหม่ที่เขาทำในช่วงปีที่ผ่านมา
เขาทำอะไรบ้างคะ
เขาปรับปรุงทุกอย่างตั้งแต่ทางเดิน ห้องน้ำ ไปจนถึงระบบรักษาความปลอดภัย แต่จุดที่สำคัญที่สุดคือแนวคิดเรื่องการเข้าถึงที่เท่าเทียม หรือ inclusive access
อ๋อ
ที่นี่มีการเตรียมวีลแชร์ไว้ให้ผู้สูงอายุหรือผู้พิการด้วย มันเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจคนทุกกลุ่ม นี่คือการอนุรักษ์ของเก่า แต่ด้วยวิธีคิดที่ทันสมัยและเป็นสากลมาก
นี่คือการบอกว่าการอนุรักษ์มรดกไม่จำเป็นต้องหมายถึงการหยุดนิ่งและปล่อยให้ทรุดโทรมแต่เราสามารถทำให้มันมีชีวิตชีวาและเข้าถึงได้สำหรับทุกคนในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นแนวทางที่ยูเนสโกให้ความสำคัญมาก
ส่วนผู้ชนะอีกแห่งเป็นตัวแทนฝั่งในชนบท หรือ rural ที่อยู่ห่างไกลออกไปเลย คือน้ำกัดยลป่าที่แขวงอุดมไซ
อุดมไซ
ครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่รีสอร์ทกลางป่าสวยๆนะครับ
โมเดลของน้ำกัดยลป่านี่น่าสนใจมากค่ะ คุณรู้ไหมว่ามันทำให้ดิฉันนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรครับ
มันทำให้นึกถึงจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในคอสตาริกาเมื่อหลายสิบปีก่อนเลย
คอสตาริกาที่เป็นต้นแบบของ Eco-Tourism ของโลกนั่นแหละครับ
ใช่เลยค่ะ คอสตาริกาก็เริ่มจากโครงการเล็กๆ แบบนี้แหละ ที่เน้นการสร้างประสบการณ์คุณภาพสูงในพื้นที่ป่าลึก โดยให้กระทบธรรมชาติน้อยที่สุด ใช้คนท้องถิ่นเป็นไกด์สร้างรายได้ให้ชุมชนโดยตรง
อืม
ซึ่งน้ำกัดยอละปาก็เดินตาม playbook ที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จนี้เลย เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องแข่งขันด้วยการสร้างสวนน้ำหรือ theme park ใหญ่ ๆ แต่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวระดับพรีเมียมได้จากต้นทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่ โดยที่ยังรักษาสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ได้
แปลว่ารางวัล ASTA 2 รางวัลนี้ หอพิพิธภัณฑ์กับน้ำกัดยอละป่า มันคือภาพคู่ขนานที่สะท้อน DNA ของการท่องเที่ยวลาวยุคใหม่ได้เลย
ยังไงคะ
คือในเมืองก็รักษามรดกเก่าแก่ด้วยวิธีคิดที่ทันสมัย ส่วนในชนบทก็สร้างคุณค่าจากธรรมชาติด้วยแนวทางที่ยั่งยืน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นภาพที่ลงตัวและทรงพลังมาก มันคือการประกาศว่านี่คือตัวตนของเรา นี่คือสิ่งที่เราจะมอบให้กับโลก ไม่ใช่การท่องเที่ยวแบบฉาบฉวย แต่เป็นการท่องเที่ยวที่ลึกซึ้งและมีความหมาย
สรุปแล้วการกวาดรางวัลจากเวทีที่เซบูครั้งนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การได้รับคำชมนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ มันคือการวางตำแหน่งตัวเองใหม่ทั้งหมดในแผนที่การท่องเที่ยวโลกเลย
ถ้าให้มองภาพรวมทั้งหมด มันก็เหมือนกับว่าสปปลาวกำลังบอกว่า เราไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาติและวัฒนธรรมที่สวยงามอีกต่อไปแล้วนะ
แต่ตอนนี้เรามีมาตรฐานที่จับต้องได้ในทุกมิติ
ใช่ครับ ทั้งโรงแรม เมือง สถานที่จัดงาน ไปจนถึงจิตวิญญาณของแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ รางวัลจากเซบูครั้งนี้มันเปรียบเสมือนพาสปอร์ตชั้นดี ที่จะพาการท่องเที่ยวลาวไปสู่ตลาดโลก ไปเจอกับนักท่องเที่ยวอีกระดับหนึ่งได้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันนะ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายบทใหม่ที่ใหญ่ไม่แพ้กัน
ความท้าทายที่ว่านั่นคืออะไรครับ
คือความท้าทายในการรักษามาตรฐานที่อุตสาห์สร้างมานี้ไว้ให้ได้ในระยะยาว และที่สำคัญกว่านั้น คือการบริหารจัดการความสำเร็จที่กำลังจะตามมา
อ๋อ
เพราะเมื่อคุณมีทั้งมาตรฐาน มีทั้งโครงสร้างพื้นฐานอย่างรถไฟ มีทั้งการยอมรับระดับภูมิภาค สิ่งที่จะตามมาแน่นอนคือจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด
นั่นสินะครับ พอคนมาเยอะขึ้นปัญหาเรื่องขยะ สิ่งแวดล้อม หรือวัฒนธรรมที่อาจจะเปลี่ยนไปก็จะตามมาเป็นเงาตามตัว ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้
ค่ะ หลังจากที่ลาวพิสูจน์ตัวเองและได้รับการยอมรับในเวทีระดับภูมิภาคขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญบทต่อไปอาจไม่ใช่ เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาได้อย่างไรอีกแล้ว
แต่เป็นเราจะบริหารจัดการการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้อย่างไร ให้ความงดงามและมาตรฐานที่เราสร้างมาอย่างยากลำบาก มันยังคงยั่งยืนอยู่ได้จริง ๆ ในระยะยาว นี้อาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดของการท่องเที่ยวลาวในทศวรรษข้างหน้าเลยครับ